Keyword วันนี้คืออะไรจ๊ะ
กูเสียวเลยเนี่ยเสียวรอเลย รู้ความทุกคน
รักเดียวใจเดียว
โอ้โห
หรือความ
หรือ
มีหรือ
สัมพันธ์แบบเปิด
โอ้
โอ้
ว่า
ตาย
โหคือ keyword เหี้ยมากอ่ะ
เดี๋ยวนะใจ
เรื่อยเรื่อยไปเรื่อย
มึงเหมือนมองหน้ากูแล้วพูดคำนี้ออกมาเอฟ
เอาเบิ้งพูด
เราอย่าร้อนตัวสิพ่อต้องไม่ร้อนตัวอย่าร้อนตัว
ความจริงกูขอพูดออกมาเหมือนเดิมว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
กูรู้เลยว่าคิดอะไรอยู่ในใจ
ฟังทุกสิ่งอย่างที่มึงจะพูดออกมาในตรงเนี้ยต้องพูดเรื่องจริงความทัศนคติจริงๆ
อย่ามีพิรุธนะ
หนูเป็นคนผ่านมาทั้งสองแบบ
เอาความคิดเห็นเอาก็
อ่
อ่า
เน่
านี่แหละของจริง
ชอบว่ะ
ความรักของกูคือวัน by วันเลยต้องมี
แล้วเวลามึงเลี้ยงหมามึงรักวัน
วัน by วัน
by วันไหม
คนละกรณีมึงเอาหมามา ยังไม่ต้องบอก
มึงบอกกูว่ามึงให้กูพูดจริงๆตรงๆกับกล้องแล้วก็คนดู
เออพูดมาดิพูดมา เออ
มึงต้องพูดสิ่งที่มึงคิดในใจจริงๆด้วยว่ามึงต้องการอะไรและพูดกับกูว่ายังไงอยากไปหาใคร
ได้
สวัสดีจ้าสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการ
สวัสดีค่ะ
Keyword นะครับ
keyword เออ
และเจอหน้าเดิมเลย
หน้าเดิมเหมือนเดิม
เหมือนไม่ได้ไปไหนกันมา
กระเป๋าไว้ไหมทำไม
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ไม่เป็นไรเอาแค่วางข้างหลังเองไม่เป็นไรมึงคุยต่อได้เลยเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูดต่อ
ฟูน โอ้โห แล้วรายการมันกำลังจะ
on ต่อพูดได้เลยค่ะ ว่าไงคะวันนี้วันนี้ keyword ว่าอะไรอ่ะ
พูดก่อนว่า อี พี ที่ อี พี แรกที่เราทำไปเป็นยังไงกันบ้าง
ตีกันสุดๆตีกันสุดๆ
จะบอกว่าดีไม่ดีก็ค่อยๆเมนค่อยๆพิมพ์กันมาละกัน
มือใหม่หัดคุยกันเนาะ
เอออาจจะแย่งคุยกันหน่อยอะไรก็ใจเย็นๆไม่ต้องเมนเยอะ
เพราะเราอยากให้เห็นความ real เพราะว่าชีวิตจริงเวลาคุยกันตามร้านเหล้าหรืออะไรเงี้ยก็คุยกันแบบนี้แหละอืม
ก็เป็นแบบนี้แหละเออ
ก็ตีกันชาม
ตีกันแบบนี้แหละ
เออก็นี่นะครับก็แขกรับเชิญสองคนก็ยังเหมือนเดิม
น้องสปายน้องมดเหมือนเดิมนะคะ
เออนะครับอ่ะ topic วันนี้ keyword วันนี้คืออะไรจ๊ะ
กูเสียวเลยเนี่ยเสียวรอเลย รู้ความทุกคน
รักเดียวใจเดียว
โอ้โห
ยังยัง
แรงมาก
รักเดียวใจเดียวหรือความ
หรือ
มีหรือ
สัมพันธ์แบบเปิด
โอ้
โอ้
ว่า
ตาย
Open relationship
เดี๋ยวนะความสัมพันธ์แบบเปิดก็คือ
โอ้ตาย
ไม่เข้าใจเพราะว่าเป็นคนไม่
อ่า
อ่ะ
อะไรนะ
ว้าย
ชัดเจนเลย
พี่เรื่องเข้าใจไหม
คือเขา
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
คือ keyword เหี้ยมากอ่ะ
เรื่อยเรื่อยไปเรื่อย
มึงเหมือนมองหน้ากูแล้วพูดคำนี้ออกมาเอฟ
เอาเบิ้งพูด
เราอย่าร้อนตัวสิพ่อต้องไม่ร้อนตัวอย่าร้อนตัว
ความจริงกูขอพูดออกมาเหมือนเดิมว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
กูรู้เลยว่าคิดอะไรอยู่ในใจ
ฟังทุกสิ่งอย่างที่มึงจะพูดออกมาในตรงเนี้ยต้องพูดเรื่องจริงความทัศนคติจริงๆ
อย่ามีพิรุธนะ
ก็ใช
และแสดงอ่อกมา
ไม่
อธิบายก่อนอ่ะให้เพื่อนอธิบายหน่อย
เออ
เรื่องอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ความสัมพันธ์แบบเปิดคืออะไร
ไม่เข้าใจ
ความแบบเปิดคือสามารถมี someone หรือมีเซ็กใคร ก็ได้
one night stand หรืออะไรก็ได้เหรอ
มีน้องก็กี่คนก็ได้แต่เพียงว่าเราต้องรักกันสองคนนะเข้าใจไหม
มีน้อง <laughs> มีน้องกี่คนก็ได้
มันต้อง
ก็คือมีสามสี่ห้าได้แต่ต้องคุยกันก่อนว่าเออ
ผ่านการคุยกัน
ความสัมพันธ์แบบ
คุณโอเคไหม
เขาเรียกว่าความสัมพันธ์แบบเปิดเหรออันนั้นอ่ะ
เอ
ใช่
อ
อ๋อแต่ว่าอีกคนก็ต้องรู้รู้หรือไม่รู้เนี่ย
คุยกันแล้วสองคนคุยกันแล้วว่าโอ
นั่นมันอีกเรื่องหนึ่งแต่สองคนเนี่ยกูกับมึงเป็นแฟนกันอย่างเงี้ย
เออ
ฝุ่นกูขอมีน้องอีกสักมีแฟนมีกิ๊กอีกสองคนได้ไหม
ก็แสดงว่ามีแต่ให้คนอีกคนรับรู้ใช่ไหมให้ตัวจริงรับรู้
เออ
เขาเรียกว่าความสัมพันธ์แบบเปิดเหรอ
ใช่ ก็จะออกไปออกไปข้างนอกอยากไปทำอะไรก็ไปทำแต่สุดท้ายต้องกลับมานอนที่บ้าน
เออ เอ อ อ่า
ก็แบบพี่แชมป์
ฉันคือที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังอ่ะ
อันนี้ก็ขอไม่พูดก็ขอ
ให้พูดให้พูดเลยไหม
ให้อ่ะ
สำหรับกูนะแบบนี้ก็ยังดีถ้าบอกว่าความสัมพันธ์แบบเปิดคือมีได้ขอมีได้แต่ต้องให้คนตัวจริงเนี่ยรับรู้ก่อนแล้วไปเปิดอย่างนั้นได้กูถือว่าถ้าจะมีถ้า
อยู่ที่ยอมรับไหม
แบบนั้นดีจริงๆอะถ้าก็ก็ดีนะดีกว่าไม่มี เอามึงใจไง
ไม่เหมือนร้อนตัวมากอ่ะ
เฮ้ยทำไมเขาดูคุยกันยากอะเรื่องเนี้ย
อี อีพูดดูร้อนตัว
ไม่ไม่แต่ว่าฝุ่นเป็นคนหนึ่งที่ถ้าตัวฝุ่นนะเป็นคนหนึ่งที่คนหัวโบราณจะเป็นความสัมพันธ์ที่รักเดียวใจเดียวแต่คนอาจจะไม่เชื่อแต่จริงๆก็เป็นแล้ว
topic อะ
อ่ะ
เป็นอย่างนั้นเลยรักเดียวใจเดียวต้องมีคนเดียว
อ่ะ อ่ะ
เพราะว่ามีแค่คนเดียวก็พอแล้วอ่ะอืม
อืม
ขยายความของมึงก่อนอ่ะให้มึงพูดก่อนว่าคำว่า keyword วันนี้คือรักเดียวใจเดียวกับ
อ๋อให้เลือกเลยใช่ไหม
ความสัมพันธ์แบบเปิด
กับความสัมพันธ์แบบเปิดอ่ะขอขอความ
อ๋อโอเคงั้นกู
อยู่ทีมใคร
ขอ
รักเดียว
อ๋ออยู่ทีมใคร
อยู่ทีมอยู่ทีมไหน
กูกูรักเดียวใจเดียวแน่นอนอืม
กูก็ต้องรักเดียวใจ
หนูกำลังเดียวใจเดียว
แล้วกูต้องพูดอะไรอ่ะแล้วกูต้องอยู่อะไรอ่ะ
เออ มันก็อยู่นั้น
ถ้ากูเลือกอ่ะแล้วว่าตอนนี้กูมีแฟนซึ่งใครก็รู้ว่ากูเป็นแฟนกับใครอย่างเงี้ย
ไม่เอาจากความคิดตัวเอง
เขาให้แสดงทัศนคติเฉยๆไม่จะมึงไม่จำเป็นต้องมี
ใช่
เดี๋ยวกูต้องอยากไปโยงกูอีกกูโดนซวยอีกเขา
ก็ได้ ไม่ไม่
keyword ที่เนี่ย
ทั้งโดนทั้งขึ้นทั้งล่องอยู่ดี
เออ
ไม่เป็นไร
พ่อ
สมมติกูเลือก keyword แบบเปิดอ้าวสุดท้ายเอ็มเอื้อแม่งเปิดกันแน่เลยอย่างเงี้ย
เราเราเรายกประเด็นมาเพื่อถกเถียงกันให้เป็นวิทยาทานกับ social network
อ่า
ว่าเห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้หรือว่าเห็นคิดความคิดเห็นยังไงกับความสัมพันธ์
เออ
ให้
ก็
สอง
มีความคิด
เอาเอาความคิด
แบบ
เห็น
ก็คือก็คือ
เรานั่นแหละความคิดเห็นนั่นแหละ
อ่าสบายว่าไง
มุมมองพ่อว่าไงแต่
อืม
อ่า
ว่าไม่ได้บอกว่าในชีวิตจริงเป็นแบบ
ทั้งสองอย่าง ตบต่อไปอีกแล้ว
เป็นแบบ
นั้น
อ่า
ใช่
ขอเอาง่ายๆสำหรับวันนี้ขอเอาขอเอาแขกรับเชิญก่อนดีกว่าขอสปายพูดเรื่องนี้ก่อนว่ามันความรู้สึกปายคืออะไร
สปายต้องเลือกก่อนสิว่าจะฝั่งไหนนี่
ไม่ต้องให้เขาพูดให้เขาพูดเองมึงไม่ต้องให้เขารู้
ใช่ไหมล่ะ ก็มึงถามว่าคิดยังไงอย่างเออ
เอางี้หนูเป็นคนผ่านมาทั้งสองแบบ
เอาความคิดเห็นเอาก็
อ่
อ่
เน่
า
อ่า
านี่แหละของจริง
แซ่บอ่ะ
เอออะยังไง
อ่ะคือในแง่มุมหนึ่งอะตอนที่เรายังเด็กอะเราก็ยังสนุก
อืม
เราก็อยากจะแบบคุยไปเรื่อยใช่ไหมพ่อแต่ก็จริงๆ
ใช่ อ่า
เออ
เราก็ไม่ได้แบบอุ้ยจะต้องแบบว่าจะต้องเป็นแบบเนี้ยไปตลอดชีวิตจะต้องแบบว่า
อ่า
อืม
คุยไปเรื่อยไปเปื่อยไม่มีแก่นสารอะไรอย่างงี้แต่ว่าพอเราเริ่มโตมาเราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเราจะต้องให้ใจกับใครแค่คนเดียวเพราะขนาดตัวเราเองอะ
อ่า
อ่าทีมเดียวกันสิ
ขนาดตัวเราเองเรายังต้องการให้เขาแบบรักเราแค่คนเดียว
รักเราคนเดียว
อ่า
เออ
แต่มันก็ยังมีหลายๆแว็บแหละที่ก็ยังรู้สึกว่าเขาต้องมีเราแค่คนเดียวแต่เราเนี่ย
อ่า อ่า อยากมีคนอื่น
<laughs> อยากมีด้วย
บางทีเจอคนนั้นคนนี้เนาะใจก็แบบเหมือนกับไหวห่วั่นไหวบ้าง
ใช่ ใช แต่ถ้าแต่ถ้าให้หนูเลือกว่าหนูอยู่ทีมไหนอะบอกตรงๆว่าเลือกไม่ได้
อืม
อืม
อ่ะ
รู้ก็เหมือนกันเลือกไม่ได้
อ่ะอ่ะมดมดก่อนมดก่อนมึงเก็บไว้ก่อนเลยตัวเนี้ยอ่ะมดมดก่อน
เออ
ของมดเหรอที่ผ่านมาก็มีแบบความสัมพันธ์แบบแรกก็คือรักเดียวใจเดียวเพราะว่า
อ่า
อืม
คือรู้ตัวเองด้วยอันนี้ว่าเราอ่ะจะรับไม่ได้แน่ๆถ้าเขาไปมีคนใหม่แล้วก็
อืม
อ่า
แบบ
เออ
เราเป็นคนเซนซิทีฟ
อืม
อ่าจริงจริงเรื่อง sensitive
กับอะไรอย่างนี้แบบ <laughs> ใช่หนูหนูจะทำใจไม่ได้อะว่าถ้าเขาไปมีคนอื่นแล้วก็ตัวหนูเองคือก็ไม่ได้อยากจะไปมีคนอื่นมันปวดหัวมันมันแบบว่า
ปลอมมาก
เออ
อืม
วุ่นวายมันสับสนนะแค่แบบใช้ชีวิตในแต่ละวันก็ไฟพอแรงแล้วยังต้องมาแบบไฟกับอะไรข้างในตัวเองความคิดตัวเองก็เลยเลือกความสัมพันธ์แบบรักเดียวใจเดียวดีกว่าสบายใจกว่าใช่
เออ อืม
อืม
อ่ะละมึงละ
มึงพูดยัง
กูพูด
ถ้าเอาถ้าเอาตรงๆนะถ้าสูตรถ้าเราเลือกได้อะจะเลือกความสัมพันธ์แบบเปิด
อืมถ้าเลือกได้
อืม
อันนี้พูดตรงๆเพราะว่าการสัมพันธ์แบบเปิดมันไม่จำเป็นจะต้องพูดว่า
เนาะเออ
มันเป็นสิ่งที่คนสองคนต้องคุยกัน
มัน ใช่มันการมันไม่ใช่จะเราตัวเราเป็นนะอันนี้ต้องพูดกับคนอื่นก่อนว่า
เออ เออ
ถ้าสู่ว่ารักเดียวใจเดียวมันเป็นสิ่งที่ดีเสมอแต่ว่าการที่สัมพันธ์แบบเปิดมันไม่มัน
ถ้าพี่เอื้อพูดคำว่ารักเดียวใจเดียวมันดีเสมอแสดงว่าพี่เอื้อจัดว่าความสัมพันธ์แบบเปิดไม่ดี
เออเอาสิ
ก็นั่นน่ะสิเขารู้สึกคือเลือกไม่ได้อ่ะก็
สบายเหี้ยเหรอ
ไม่คือเอางี้เอางี้
ถ้าใจเรารับได้ไงมันก็แบบ
มันมีมันมีเคสมันมีเคสตัวอย่าง
พูดยากเลย
เออ
มันมีเคสตัวอย่าง
มันยากมากอะกูพูดไม่ได้หรอก
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะมีเคสตัวอย่าง
เออ
มีพี่คนหนึ่งที่หนูรู้จักก็คือ
ตัวอย่างนะ
เขาอกหักทุกวันศุกร์เขาจะชอบขึ้นขึ้นเพลงเศร้าๆอันเนี้ยหนูก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดว่าจะต้องเป็นคนรักเดียวใจ
อ่ารู้เหมือนกัน อ่า
ถ้าอันนี้ขึ้น
เดียว
อ่า
ขึ้นขึ้นรูปปล่อยได้เลยนะ
เอฟมึงอะค่ะ
คืออันเนี้ยหนูก็เคยถามเขานะว่าเขาเคยมีแฟนไหม
อ่า
เขาตอบว่า
เขามีแฟนตั้งแต่ตอนป สี่
มันทำปสี่เลยเหรอ
โอ้โห
ใช่
ปหนึ่งปหนึ่ง
แล้วเขาแล้วเขาแล้วเขาโพสต์ถึงใครฮะงั้น
ปหนึ่งปหนึ่งปหนึ่ง ไม่รู้
บุค
แล้วทุกครั้งที่
เขาโพสต์บุค
ทุก
บุคคลสาธารณะ
ใช่ทุกครั้งที่เขาโพสต์อ่ะจะมีโทรศัพท์ซ้อนเข้ามาสมมติมีคนหนึ่งโทรไลน์อีกคนหนึ่ง
อุ้ย
เออ
โทร FaceTime อีกคนหนึ่งโทรเบอร์ปกติ
ก็แสดงว่าคนคนนี้มีความรักแบบความสัมพันธ์แบบเปิดแน่นอน
เปิด
แต่แต่ตัวเขาเขาบอกว่าเขาเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะ
เออ ไม่จริง
ก็ไม่เป็นงง
แต่เปิดสุดๆนะ
งงเลย
แต่เขาเปิดไง
อันเนี้ยแล้วก็เปิดสุด
อ๋อตัวเขาเปิด
เปิดขาปิดใจ
ตัวเขาเปิด
แต่
ๆ
คือคืออันเนี้ยมันมันมันมีได้หลายกรณีซึ่งหนูมองว่ามันอาจจะต้องเป็นเรื่องที่คนสองคนจะต้องคุยกันให้เข้าใจ
ไอ้แก เออใช่
กูอยากหนีมากกว่าอยากรู้เรื่องอะถ้าพูดถึงเรื่องว่ารักเดียวใจเดียวอะมันเป็นสิ่งที่ใครก็รู้อยู่แล้วว่ารักเดียวใจเดียวมันเป็นยังไง
ควรจะรักเดียวใจ
อืม
ควรจะ
มัน
เดียว
เป็นยังไงเพราะการถูก
ควรจะต้องทำ
สังคมไทยเนาะ
สอน ทั้งศาสนาทั้งสังคมทั้งทุกอย่างโดนกล่อมเกลาเราอะ
พวกเราพุทธหมดเนาะรักเดียวต้องรักรักเดียวใจเดียว
มาแบบว่ายังไงต้องแบบรักเดียวใจเดียวแต่อยากเห็นความรู้สึกความคิดของทุกคนมากกว่าว่าถ้าสมมติว่าเรามีความรักแบบเปิด
อืม
มึงจะมีความรู้สึกแบบไหน
ถ้าเป็นหนูใช่ไหมสมมติว่าถ้าหนูชอบแบบเปิดหนูยังรักสนุกอยู่หนูยังอายุเท่านี้แล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่พออะอยากแบบเต็มที่อยากใช้ชีวิตให้สนุกอะหนูก็แค่หาคนที่มัน
เออ
match แบบกับที่ชอบสนุกเหมือนหนูอะมันต้องมีผ่านการคุยกันก่อนสมมติว่าไปเจอกันแล้วคุยกันว่าเฮ้ยเธอแบบว่ายังไงเธออยากแบบมีความสัมพันธ์แบบเปิดอะไรอย่างนี้ไหมแต่ว่า
เออ เออ
อืม
เราก็ยังเป็น first prioritize ซึ่งกันและกันคือ
โอ้ตายละตายละ
ถ้า หมายถึงว่าเรายังเป็นเป็นที่หนึ่งเสมอถ้าแบบมีอะไรเกิดขึ้น
แปลว่าอะไรนะเออใช่ใช่
อ่า first advertise
แบบ เราใช่แต่ว่า
เออ
ในระหว่างนั้นเราก็สามารถที่จะแบบไปมีได้ไปสนุกได้แต่เราคือต้องเป็นที่หนึ่งของเธอนะอะไรเงี้ยมันก็ได้เพราะว่าคนเรามันไม่มีผิดไม่มีถูกนะแค่แบบว่าต้องให้มีความต้องการเสมอกันพอดีกันอะไร
อ่าความรู้สึกเอื้อนะการที่มีความสัมพันธ์แบบเปิดมันเป็นสิ่งที่ดีกว่าเราแอบนะ
ใช่
ความรู้สึกเอื้อ
อืม
การที่เราพูดกันตรงๆเสมอสมมติว่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องแบบไปมีอะไรกับใครหรือแบบ
อืม
อ่า
ชอบใครอะไรอย่างเงี้ย
แค่ปันใจ
ความรู้สึกเอื้อนะ ความรักของคนอ่ะมันมีทั้งเปิดและกลางและปิด
เปิดกัน
มันต้องมีทั้งแบบโอ้โห puppy love รักฉันรักเธอเสมอฉันเป็นรักเดียวเธอเป็นรักเดียวใจเดียวของฉันตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยรักใครขนาดนี้มาก่อนเลย
เออ เออ
แต่ทุกทุกความรักความสัมพันธ์มันจะเริ่มค่อยๆเปลี่ยนไปในบทบาทของความรักพอเราเริ่มมีความอิ่มตัวถ้าความรักของเราอิ่มตัวแล้วเรารู้สึกแบบไม่มีการพูดคุยเลยว่าเราต้องการความรักแบบนี้เราต้องการสิ่งนี้เข้ามาในชีวิตเราต้องการมีความพิเศษบางอย่างเติมเต็มหลายๆอย่างแล้วอาจจะมาสามารถพูดคุยในหลายๆเรื่องได้ไม่ใช่แม้กระทั่งเรื่องเรื่องเซ็กเรื่องความรักเรื่องมือที่สามเราสามารถพูดคุยได้ทุกเรื่องจนสุดท้ายถ้าเราเนี่ยเรายังไม่เราไม่พูดคุยอ่ะความรักจะจบอยู่ที่สุดท้ายเลยบทบาทที่สามหนึ่ง
ไม่เติมเต็มกันเลยอืม เออ ก็นอกใจ
สอง สามมันจุดจบคือการนอกใจและการจากลากันสุดท้ายแล้วอะความรักของเราอะมันบอกมาได้หรอกว่าสิ่งไหนดีที่สุดแต่มันคือสิ่งที่เราต้องคุยและสิ่งที่เราต้องพูดคุยเอาจริงๆมัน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 คือมันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วอะมันไม่จำเป็นต้อง
อืม เออ ร้องไห้แล้วมึงทีมงานร้องไห้แล้วมึง
เอาจริงๆมัน
แต่ว่า
มันไม่จำเป็นต้องเลือกอะ
แต่พ่อแบบว่า ใช่แต่พ่อก็เคยแบบมีความสัมพันธ์ที่แบบยาวนานพ่อก็จะเออแบบ
เออกี่ปีนะของมึงอะ
อันนี้อันนี้พูดตรงๆนะทุกคนจะทุกคนก็จะมาโฟกัสว่าหุยแม่งเอมเอื้อแม่งมันยังรักกันอยู่หรือเปล่า
ได้ใช่ไหมล่ะเออ
วะ
วะ
ไม่ค่อยลงรูป
อ่าพูดตรงๆสุดท้ายพอพอมีมีมี keyword นี้ขึ้นมา
เออ
มันเป็นสิ่งที่เราดีและสำหรับที่ได้กันที่ได้พูดถามว่าความรักของเราอะลงรูปไหมไม่เจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราพูดตรงๆว่าสำหรับตัวเอื้อคนเดียวนะณตอนนี้เอื้อพูดออกมาตรงนี้คือเอื้อรักเอ็มมาก
เออ เอาไปเลย
ได้แค่คำเดียวเลยว่ารักมาก
หนูยังสัมผัสได้เลย
มันสื่อออกไป
ทำได้ทุกอย่าง
หนูยัง
ค่ะพ่อ
แต่เพียงว่า
สัมผัสได้
จาก
ความ
เลย
สายตา
แต่ว่าความสัมพันธ์อะในฐานะความสัมพันธ์มันเคยรักกันมากแค่ไหนเคยแบบโอ้โหทุกวันต้องฉันต้องกอดเธอจับมือเธออะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม เออ มันอาจจะไม่ขนาดนั้น
มันมันเปลี่ยนไปในคำว่าระยะเวลาด้วยหน้าที่การงานด้วยที่เรามันเปลี่ยนไปเพราะเมื่อก่อนไม่ทำอะไรอ่ะก็อยู่ด้วยกันไปทำงานด้วยกันแต่ตอนนี้มีทั้งเราโตขึ้น
มีงาน
มีงานที่เราต้องรับผิดชอบมากขึ้นต่างคนต่างต้องรับผิดชอบและเงินมันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนหลายๆอย่างคือเราต้องพอไปทำงานอะไปกินข้าวเราได้ไหมอะแต่งานที่เราต้องมีอะมันได้เงินเราไปเอาเงินก่อนดีไหมอะ
อืม
สุดท้ายแล้วกลับมาก็ต้องนอนมาสุดท้ายกลับมาเอ็มก็ต้องมานอนกับกูแล้วก็ถามว่าพรุ่งนี้ไปทำงานอะไร
อืมก็แค่นั้น
แค่นั้นเองสุดท้ายมาก็คือนั่นแหละคือความรักของกู
อืมอ๋อ
อ่ะเอาคือคือตอนนี้
ในปัจจุบัน
มันเหมือนอยู่กันเป็นครอบครัว
ทั้ง
อืม
คือตอนนี้ทั้งสี่คนมีมีแฟนยังฮะ
แบบเข้าใจ
มี
นี
ของกูอยู่ในสถานะที่
แรงมากนะคำถามเนี้ย
่
สามี
สมรส
แรงมาก
ภรรยา
สมรสแล้วแต่งเออ
อ่ะทุกคนมีแฟนหมดแล้ว
อ่ะทุกคนมีแฟนหมดแล้ว
มึงมีแฟนยัง
ไม่มี
อ่ะสอ่ะสมมติถ้าคู่รักของคุณ
มาขอ
อ่ะ
มาขอมีความสัมพันธ์แบบเปิด
อืมอ่ะกูเลย
อ่ะ
สำหรับกูอะถ้ามึงบอกว่ามีก็ได้อยู่ที่คุยกันอะไรเงี้ยแต่สำหรับกูถ้ามีนั่นก็คือความรักของเราอะสิ้นสุดเลยถ้าวันเนี้ยเรา
ไม่จริงอ่ะ
เอาฟังกูสิอันเนี้ย
เอา
สำหรับกูนะ
ไม่จริง
ฟังกูสิ
พอจะใจ
วันเนี้ยเรารักกันเราเราเรามีเป้าหมายเดียวกันว่าอ่ะรู้ละเนี่ยผ่านการแต่งงานมาแล้วคบกันเป็นแฟนกัน คบกันเป็นแฟนกันแต่งงานกันถ้าสมมุติว่าแฟนเข้ามาถึงจะแบบมาพูดด้วยความแบบเปิดอกเปิดใจหรือขอความเข้าใจขอความเห็นใจว่าขอไปมีความสัมพันธ์มือที่สามอีกคนนึงอ่ะก็คือสิ้นสุดเลยไม่เอาเลยเด็ดขาดเพราะว่า
คือสิ้นสุดในที่นี้คือสิ้นสุดในตัวมึง
เลิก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 เลยถ้าคือก็คือหย่ากันเลยอะไรอย่างนี้ก็คือไม่เอาเลยแม่ก็
แล้วคุยกันอีกได้ไหมแล้วยังคุยกัน
เป็นเพื่อนได้เป็นเพื่อนได้แต่ถ้าเขาเราเราก็ต้องเข้าใจเขาว่าถ้าเขาอยู่กับเราแล้วเขาไม่ได้รักเราอ่ะเราก็ต้องปล่อยให้เขาไปเจอ
เขารักแต่เขามีความสัมพันธ์แบบเปิด
แต่เรารับไม่ได้แสดงว่าเราก็จะมองแค่เราจะมองเลยว่าแสดงว่าเขาก็ไม่ได้รักเรามากพอที่จะมีเราอยู่
แล้วสมมติว่า เขารักเขารักมึงเชื่อกูสิ
ถ้าถ้าเราถ้าเขารักเราอ่ะเขาต้องมีเราอยู่ในชีวิตอ่ะ
เขารัก
สำหรับตัวกูแค่คนเดียว
ไม่เพราะว่าพี่ พี่ฝุ่นแค่ไม่ต้องการแชร์ความรักกับใคร
ใช่ใช่ความรักของกูคือวัน
เออ
by วันเลยต้องมี
แล้วเวลามึงเลี้ยงหมามึงรักวันไปวันไหม
วัน by วัน คนละกรณีมึงเอาหมามายังไม่พอ
<laughs> สุดยอดเลยว่ะ
ไม่เหมือนกันของที่เราชอบ
แล้วมึงกันหรือยังอันดับแรกอ่ะ
คนมันชอบกระเป๋าหลายใบได้สิ่งของคน
สุดท้ายเห็นไหมมันเหมือนกันมึง
สิ่งของได้ ไม่เหมือนกันมึงมันเป็นเรื่องของความรู้สึกมันเป็นเรื่องของสมมติอะอ่ะเรายินดีให้คุณไปรักคนอื่นเราเห็นกันอยู่บ้านเดียวกันไม่
ความรู้สึก
แล้วมึงคิดว่าผิดไหมสำหรับถ้าเรารู้สึกถ้าสมมติว่ากู
เป็นไร ผิดต่อกูถ้าเป็นตัวบายบุคคลผิดต่อตัวเราผิดต่อความรักของเราที่มี
แล้วถ้ามึงเป็นคนขอแฟนมึง
ไม่มีวันนั้นเด็ดขาด
อ่า
เอ
แต่ถ้าก่อน
แล้วสิ่งแล้วสิ่งที่มึงบอกกูคุยกับกูว่า
อ
ไม่มี ถ้า
มึงมึงเอาเอาเอาพูดฟังกูก่อนนะมึงฟังกูก่อนหยุดเลยวะ
พูดพูดเล่นพูดเล่น
มึงบอกกูว่ามึงให้กูพูดจริงๆตรงๆกับกล้องแล้วก็คนดู
เออพูดมาสิพูดมา เออ
มึงต้องพูดสิ่งที่มึงคิดในใจจริงๆด้วยว่ามึงต้องการอะไรและพูดกับกูว่ายังไงอยากไปหาใคร
ได้ ไม่มี
คนนี้น่ารักและมึงคุยกับใครอยู่ตอนนี้มึงต้องพูดด้วย
ไม่มี อาจจะบอกว่าคนเราอ่ะมันมีสิ่งเล้าที่เข้ามาได้มันมีโอกาสมีสิ่งเล้าเข้ามาได้เราอาจจะเจอคนที่มันดีกว่าแฟนเราดีในที่นี้คืออาจจะหน้าตาดีกว่าแฟนเราสถานะการดีกว่าแฟนการเงินดีกว่าแฟนเราหรือเหมือนจะทรงดีความใหม่มันทุกอย่างมันดูมันดูมันดูว้าวไปหมดแต่แต่มันมีแต่เราเรามีโอกาสเจอคนอื่นอย่างเงี้ยหลายรูปแบบเรามีโอกาสที่จะรู้สึกดีกับเขาได้แต่ความรู้สึกดีเนี่ยมันอยู่ได้แค่ความคิดแต่มันจะมาตัดสินในการกระทำไม่ได้เราคิดได้เรามีโอกาสชอบน้องฝึกงานวิน้องคนนี้แม่งหล่อจังเลยอะไรอย่างเงี้ยชอบละชอบจริงนะชอบได้
เห็นไหมสิ่งเล้าสิ่งเล้า เออ เห็นไหมล่ะ เมื่อกี้มันไม่ใช่อย่างนี้ไง อ่า อ่า เออ
เราชอบได้เราไม่ถึงชอบได้เอาเอ็มทำงานดีพี่เอ็มมันก็ดีเหมือนกันเนาะบางทีก็แอบแบบเนาะพี่เอ็มมันก็ดีเหมือนกันเนาะมันทำตั้งใจทำงานเรามีสิทธิ์ชอบได้หรือเราไปเจอคนนั้นผู้ชายคนนั้นคนนี้ที่เขาอาจจะประสบความสำเร็จใน
<laughs> เออ เอา เออ เออ
Facebook บ้างหรือเจอหรือบังเอิญเจอกันแล้ว
เออ เอาเข้าเรื่องหน่อยมันยาวละ
มันเราชอบได้มึงถามว่าไงนะ
<laughs>
อ๋อแต่ตัวกูอ่ะจะไม่มีไม่ไม่ไม่มันก็ไม่ทำเหมือนกันเพราะเราก็ไม่อยากให้เขามาทำกับเราเราก็ไม่คิดทำแน่นอน
ไม่โอเค อ่ะโอเคไปที่สบายถ้าแฟนคนนั้นที่คบอยู่ตอนนี้
อืม
อืม
มาขอมีความสัมพันธ์แบบเปิด
เอาจริงๆนะได้ไหม
เออ
ไม่ได้
อืม
ณ moment ที่ถามตอนเนี้ยคือไม่ได้จะมันจะบอกว่าไงในมุมมองของเรื่องเนี้ยคือสปายเป็นคนที่เสพความสุขเข้าใจคำว่าเสพความสุข
อืม
อ่า
เออมันอยู่ที่ณ moment นั้นจริงๆว่าเราไม่เราไม่รู้หรอกวันเนี้ยอาจจะบอกว่าไม่ได้แต่อีกสองปีข้างหน้าอาจจะได้ก็ได้คือทุก
อ่า เออ
อ๋อ
อย่างอะมันเปลี่ยนแปลงไปตามแบบ
มันอารมณ์
เวลาเวลา
ใช่ใช่แล้วแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุข
อารมณ์
เอออารมณ์
โอเคอารมณ์อารมณ์
ได้ไหมสรุป
ถ้านะตอนนี้ไม่ได้
ไม่ได้
แล้วถ้าไปบอกกับแฟน
เออ จะทำไหม
ทำ
ตอนนี้นะณตอนนี้นะณตอนนี้นะพูดดีๆนะณตอนนี้นะ
เดี๋ยวนะ ชัดเดี๋ยวนะ
เยี่ยมมาก
แล้วตัวเองทำว่ะ
ไม่ก็
ก็สอดคล้องกับคำว่าเสพความสุขเลย
มึงการที่มันก็ไม่ผิดนะเว้ย
คือ
โยนไปที่เอื้อเลย
ไม่เป็นไร
คือ
อ่ะพูดดิเอามี
เอาหมดก่อนดี
เอา
โอเคเหมือนแย่ง
เห็นปะหนูว่าเข้าใจพ่อเพราะว่าหนูรู้สึกว่า
เอาหมดก่อน ไม่ต้องมาเข้าใจกู
คือเราอะ
มึงไปเคลียร์เลยเทปนี้ออน
ไม่ใช่
มึงมาเข้าใจกูทำไมกูไม่ได้เป็นอะไรผิดเลย
มึงไปเคลียร์ อย่าโยนมาทางนี้
มึงยอมกูทำไมเมื่อกี้เนี้ย
แปลกๆนะ
ไม่ใช่เข้าใจคำเข้าใจคำว่าเราอะแค่รู้สึกว่าเราบอกเขาไปตรงๆดีกว่าเราไปแอบนี่คือสิ่งที่หนูเข้าใจแต่จะทำหรือไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่ง
อ่า อ๋อ
เออ
พ่อไม่ได้ทำ
เอ อ
อ่ะคนดูทางบ้านตัดสินเอา
อามด
อ่ะมด
เอง
มดเหรอมด
ถ้าคนคุยมาบอกว่าเธอเราขอ
แฟนอะเออ
คบกับเธอนะแต่เรามีคนอื่นด้วย
มดมดก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าแบบก็ชัดเจนคือมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มีถูกสำหรับมดนะคะแต่ว่าพอคบกับมดเราก็จะมีกฎที่เราคุยซึ่งกันและกันใช่ไหมซึ่งมดอ่ะก็ไม่โอเคถ้าจะมีคนอื่นอะไรเงี้ยถ้าเธอชอบแบบนั้นแล้วเธอแบบทนไม่ได้จริงๆคือเธอเราอยู่ไม่ได้เลยเราต้องไปหาที่อื่นอ่ะก็ก็เลิกกันแล้วก็ไปเจอคนอื่นใช่มันก็แบบแฟร์ๆเพราะว่าเราก็แบบคุณก็ปล่อยเราไปเจอคนที่เขามีความต้องการพอดีกับเรา
อืม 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 ก็ไป เออ เออ
แล้วมดคิดว่าจะทำไหมบอกเขาไหม
ทำไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าหนูแบบว่า
อืม
จริงหนูหนูไม่ไหวอ่ะข้างในอ่ะเข้าใจปะ
แล้วถ้าแบบแล้วถ้าคบกันใหม่แล้วเจอแบบเดิมเจอแบบเดิมเจอแบบเดิมล่ะ
งั้นก็ต้องหา
แบบที่เขาต้องการแบบเดิมเหรอคะ
ใช่สมมติว่าคบกับใครก็อยากได้แบบเปิดแบบเปิดแบบเปิดอยู่งั้นอะ
ก็เลิกค่ะเราตอนที่เราคุยกันตอนแรกเราต้องรู้อยู่แล้วไงเพราะว่าเขาแบบมีความต้องการแบบไหนอะไรมันต้องคุยกันมันเป็นเรื่องที่
โอเค
คนเราอะถ้าจะหาดอกไม้ที่สวยที่สุดอะก็ต้องหาไปเรื่อย
คุยกันสองคน
มึงจำไว้ว่าดอกไม้ไม่มีคำว่าสวยที่สุด
ๆจริงๆก็ต้องหา
อ่ะเข้ามาที่
จะหยิบ
แล้วแล้วถ้ามันพบไม้งามเมื่อยามขวาน
แต่ว่า แต่แบบ
เออ
บินนะ
มึงก็เอามือเด็ดดีมึงจะบินเอาขวานบินไปสับทำไม
ก็คิดจะมีตลอดเวลานั่นแหละโอเค
อ่ะกลับมาที่คุณเนื้อถ้าแฟนที่คบกันมาสิบสามปี
ขอ
ขอมีความสัมพันธ์แบบเปิดกว้าง
กว้าง
บ้าง
กว้าง
กว้างกว้างเหรอพ่อ
กว้างกว้าง
ต้องแบบกว้างขวางแหละไม่
อุ้ย
เห็นไหมล่ะมึงยังไม่เลยไหน
มึงฟังกูก่อนดิ
ไหน
ถ้าเรารักอ่ะพ่อถ้าเรารักอ่ะเราจะทำใจยอมรับได้เหรอใช่ไหม
ไหนลองเลย
ถามพูดตรงๆว่า
เออ เอาสิตอบสิเออ
ถ้าเกิดว่าเอาพูดเลยพูดชื่อว่าถ้าเอ็มเข้ามาพูดว่าขอมีความสัมพันธ์เปิดได้ไหมพูดตรงว่าไม่ไม่ได้ณตอนนี้ไม่ได้แต่ถ้ามุ่งตรงว่าถ้าเป็นเมื่อปีสองปีสามปีเมื่อก่อนอะที่เรายังมีความสนุกหรือว่าเรายังเป็นอีกคนหนึ่งที่เอื้อคิดว่าตอนนี้ตัวเอื้อเองเปลี่ยนไปเยอะมาก
อืม อ๋อ
เข้าใจปะความรู้สึกทั้งความคิดการกระทำหลายๆอย่างมันโตขึ้นแล้วมันก็เปลี่ยนไปหลายๆอย่างเมื่อ
โตขึ้น เหมือนมึงมองหาคู่ชีวิตแล้วใช่ปะ
อย่ามาฟังอย่ามาซ้อนกูสิกูกำลังพูดอยู่
ถามถามกูถามมึงใช่ไหมล่ะ
มึงไม่ต้องมาโอ้โหมาตีขึ้นกับกูถ้าพูดถึงเมื่อก่อนเนี่ยถ้าถ้าถามว่าถ้าเอ็มเดินเข้าบอกว่าเออขอมีอีกคนหนึ่งได้ไหมกูจะบอกว่าได้แล้วกูจะขอมีอีกคนหนึ่งได้ไหมเอ็มก็บอกว่าได้ด้วยแต่ตอนนี้ความรู้สึกกูอ่ะกูผ่านอะไรมาเยอะมากละทั้งรักทั้งไม่รักทั้งสนใจทั้งไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยณตอนนี้กูก็ไม่รู้หรอกว่าเอ็มคนเอ็มจะคิดกับกูยังไงเพราะกูก็ไม่เคยคุยกับมันว่ากูต้องการอะไรยังไงไงเข้าใจปะแต่ณปัจจุบันนี้ถ้าเอ็มมาพูดกับกูอ่ะกูจะบอกว่าไม่
เออ อืม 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 อ่ะเอฟถามต่อเลย
ฟังก่อนสิโอ้โห
เออ
มัน
ขึ้นจริงมึงขึ้นจริงเลยเหรอ
คำพูดว่าไม่ คำพูดของไม่อะกูกำลังมาละมาละแล้วกูก็ไม่เสร็จปุ๊บกูก็จะสามารถอยากต่อยอดของกูอยู่
อ้าวมึงอาต่อ
บอกว่าไม่เพราะว่า ถ้าเป็นปัจจุบันเนี้ยกูต้องการที่ไม่รู้มากกว่ากูอยากมีความสุขในคำว่ากูกับเอ็ม
อื
อืม
ม
ยังยังอยากไปกินข้าวแล้วเดินเดินจับมือกันความรู้สึกกูนะกูอยากเดินจับมือกันแบบทุกคนจำภาพได้ว่ากูกับเอ็มเป็นแฟนกัน
อืม อืม
ไม่ต้องการให้มีอีกคนเดินจับมือด้วยอ่ะ ซึ่งสมมติว่าถ้าเอ็มเองอยากจะมีเอ็มไปมีได้เลยแต่อย่าให้กูรู้
อ๋อ อ๋อ
เข้าใจไหมอันเนี้ยอันนี้มันเหมือนแบบขัดแย้งกับตอนแรกที่กูพูดว่ากูกูพูดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเหมือนมันไม่ใช่เรื่องเนี้ยแต่ถ้าเป็น <laughs> แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะกูไม่อยากรู้ว่าจะต้องแบบมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ากูรู้อ่ะมันก็ต้องการเสียใจอ่ะ
อืม
เสียใจ
เออ
ก็คือพี่เอื้อจะสรุปว่าพี่เอื้อสามารถ
อันนี้ เออ
ไม่โอเคในความสัมพันธ์ทุกคนไม่โอเค
ใช
เออ่แต่มีได้แต่มีได้
แต่อย่าให้รู้
แต่อย่าให้รู้
แต่ทำแต่ทำได้หมายถึงอันนี้อาจจะพูดถึงเชิงทุกคนก่อนความรู้สึกเอื้อนะถ้าพูดถึงสุดท้ายพอถ้าเราพูดไม่ดีเราก็กลายเป็นผิดศีลอีกผิดผิดอีกอ่ะ
ก็พูดได้ใช้สติมึงไม่ต้องพูดชื่อก็ได้เป็นพูดกว้างๆก็ได้เออ
ไม่เราไม่เราไม่นับไม่นับเรื่องพิเศษ อ่ะอย่างนี้แล้วมันสรุปว่าแล้วถ้าตัวเองจะไปบอกเคยคิดไหมว่าอยาก
เคยเคย
วะ
อันนี้พูดตรงๆ
อ๋อ
อันนี้สาบานเคยพูดกับเอ็มเล่นๆว่าขอมีน้องได้ปะอะไรอย่างเงี้ยแบบเล่นๆคือเราไม่ได้อยากจะมีจริงหรอกแต่ถ้าพูดตรงๆถ้าแบบถ้ามีจริงๆอ่ะไม่พร้อมที่จะมีสามคนด้วยกัน
ไม่เอา
ที่แบบมาอยู่บ้านเดียวกันแล้วแบบว่ามาเดี๋ยวทำกับข้าวกินมากินข้าวกันเร็วมามานั่งกินข้าวพร้อมกันสามคนอ่ะเขารู้สึกกูกูรู้สึกแบบ ถามว่าอยากมีไหมอยากมีแต่ถ้าเอาจริงอ่ะทำไม่ได้
แล้วมึงเคยถามเอ็มเหรอ
เคยถามว่าอยากมีน้องเอออยากมีใครมีน้องสักคนนึงเอ็มบอกว่าให้กูตายก่อนเถอะ
อ๋อเอ็มก็เอ็มก็ไม่เอา
ก็คือ
เออ
ชัดเจนทั้งสองคน
ก็คือสรุปแล้วทั้งสี่คนทั้งสี่คนจะไม่โอเคถ้า
ใช่
แต่แต่
ถ้าแฟนมาขอแต่พี่เอื้อและสปายสองคน
แต่แต่รักแต่รักเอ็มมากแล้วจะบอกให้เอ็มบอกเลยนะ
อะไรวะเนี่ย
รักเอ็มมากๆเลยคือ
พี่เอื้อสปายสองคนสามารถมีความสัมพันธ์แบบเปิด
ฟังกูก่อน
ดูมีพิรุธนะ
ได้
ฟังรักเอ็มมากแล้วก็พร้อมตาย ให้เอ็มได้
แล้วมีความสัมพันธ์เปิดได้ไหม
อันนี้รู้อ่ะมันโชว์
ให้เอ็มเหรอ
ขอแล้วพี่เอื้อมีได้ไหม
ตอนนี้ไม่อยากมีใครแล้วอะเหนื่อยอืม
อ๋อ
อ๋อ
พูดตรงๆนะ
อย่าทำเหมือนอายุเยอะสิพ่อ
เยอะสุดในตรงนี้แล้วอะเข้าใจปะ
แล้วเมื่อกี้บอกได้สรุปไม่ได้มึงก็ไม่บอกมึงก็ไม่พูดใช่ปะตัว
เอาแบบว่า
ฮะ
มึงก็ไม่ขอให้
ความสามารถแบบคลุมเครือตอนนี้กูงงกับกูเหมือนกัน
เอางี้ถ้าเราสรุปว่าแล้วสรุปว่ารักเดียวใจเดียวกับความสัมพันธ์เปิดให้เลือกเลือกแบบไหน
แล้วเดียวใจเดียวชัดเจนกู
รักเดียวใจเดียว
รักเดียวใจเดียวยกมือขึ้น
รักเดียวใจเดียวนะตอนนี้นะรักเดียวใจเดียว
แล้วก่อนคือ
มึงยังไม่เข้าใจตัวเองอีกเหรอ
ไม่เราแบบว่าความสัมพันธ์แบบเปิดที่นะพูดที่พูดถึงนะตอนเนี้ยสบายไม่ได้เหมารวมว่ามันจะต้องมีเรื่องเซ็กเข้ามาเกี่ยวข้องนะมันคือการแบบมีเพื่อนไปกินข้าวมีเพื่อนคุยอะไรอย่างนี้อ่า
อ้าวรักเดียวใจเดียวเหมือนกันก็รักเดียวใจเดียวเหมือนกันแต่
โอเค
ลังเล
ไม่คือคือคือเราจะพูดว่าอะไรจะบอกตรงว่าจะพูดเรื่องความเป็นความเป็นจริงคือเราก็ไม่ใช่คนดีไงเข้าใจปะเอื้อก็ไม่ใช่คนดีแล้วก็เคยที่ไม่ได้รักเอ็มคนเดียวอ่ะเคยเหมือนกันเคยผ่านช่วงเวลาหลายๆอย่าง
เคยผ่านช่วงเวลาแบบนั้นมาแล้ว
ไม่แต่
ใช่ไหม
คือเอ็มทั้งด่าเอ็มทั้งด่าเอ็มทั้งตีกูแล้วเนี่ย
นั้นเขา แต่ที่พี่เอื้อมีอย่างนั้นคือเขาไม่เรียกความสัมพันธ์เปิด เปิดไหม
เขาแอบมี
แอบซ่อนนะ
เอออันนั้นคือกี้นู่นนี่นั่นกิ๊ก
อ๋อเอ๊ะมันหมายถึงเปิดที่ว่าบอกอีก
ใช
ใช่อันนี้คือความ
คนนึงให้รู้
่
สัมพันธ์เปิด
อืมนั่นแหละ
สรุปใครอยู่ทีมไหน
อยู่รักใจเดียว
แล้วเดียวใจเดียว
รักเดียว
รักเดียวใจเดียวนะตอนนี้ค่ะแต่ว่าคนเราเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาใช่ไหมล่ะณตอนนี้รักเดียวใจเดียวแต่แบบอีกสองนาทีข้างหน้าอาจจะ
รักเดียวใจเดียวก็ได้ แต่ แต่พูดตรงๆกันนะว่าคนที่มีความสัมพันธ์แบบเปิดอ่ะคุณเก่งมากสุดยอด
เพราะว่าเนาะข้างในใจอะต้องแบบ
ข้างในข้างในโคตรเก่งเลยอ่ะก่อนที่ก่อนอันดับแรกเก่งคือเก่งที่คิดที่จะ
อืมเออ
กล้าหาญที่จะบอก
กล้าที่จะไปพูดแล้วกล้าที่ก็จะทำจะทำจริงเหรอ
ใช่
แล้ว handle ความรู้สึกตัวเองได้
เอื้อเอื้อ ฟังกูก่อนสิ
โอเคเฮีย
ไม่หนูคิดตามไงหนูคิด
ไม่ได้เลย
คือมึงคือมันมันเก่งมากนะกับการที่จะสูอ่ะอันดับแรกเอาพูดตรงว่ากูเคยอยากจะเป็นไหมเคยอยากมากมึงขนาดคนอย่างกูยังไม่กล้าเลยอ่ะคือแบบ
อ๋อมันไม่กล้า
กูอยากเด็กคุยกับเด็กคนนี้อ้าวใครก็เรากล้าที่จะคุยกับเด็กคนนี้อยู่แล้วอ่ะเข้าไปคุยแจ้งนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บอันดับที่สองพอเราเริ่มรักมากแล้วเราต้องกล้าที่จะไปคุยคนที่เรารักอ่ะเอ็ม
มันไม่กล้า
ขอเป็นแฟนได้ไหมกูไม่กล้ากับคนที่กล้าไปพูดแบบนั้นน่ะสุดยอด
มึงบอกว่าคนคนที่ขอเก่งใช่ไหมกูว่าคนที่
รับ
รับตอบรับเก่งกว่า
เก่งกว่าถ้ารับตอบ
ใช่
ต้อง
ไม่สิ่ง
จริง
เออ
สิ่งที่ถ้าคู่นั้นแม่งรับตอบกันได้แม่งคือเขาอยู่ด้วยกันได้เพราะเขาเป็นคนแบบเดียวกันไงคือเขาสามารถเปิดใจในแบบสิ่งที่เขา
เหรอ อ๋อเหรอ ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาอาจจะรักกันมากจน
เหมือนกันได้อะ
ใช่
กูก็รักกันมาก
ยอมยอมให้
เพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้
เออบางอันนั้นอาจจะเป็นคู่อื่นเขาอาจจะรักกันมากที่ยอมให้มีความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้ที่อาจจะให้ให้แฟนเรามีความสุขกับอีกคนนึงแล้วเราเห็นแค่เห็นแฟนเราอ่ะมีความสุขก็อาจจะ
อืม
แต่กูรักเอ็มมาก
อยู่ได้แล้ว
ฝากบอกทุกคนด้วยไอเอ็มตังไอไอตังเอฟอะไรเงี้ยบอกด้วยกูรักมากจริง
เออ
ซูมเลย
อ่ะอะไรอีกไหม
คือทุกอริยบทกูสามารถทำทุกอย่างเพื่อเอ็มได้จริงๆอ่ะอันนี้กูไม่ได้พูดเล่นๆนะ
เออเออรู้แล้ว
รู้ใครก็
ใช่
เออรู้
รู้ค่ะ
เมื่อวานนี้ไปเดินตลาดอ่ะก็ยังแบบเอ็มจะกินอัน
รู้รู้
เมื่อวานน่ะ
นั้นเอ็มจะกินอันนี้
พอไปถึงปุ๊บอุ้ยอันนี้น่ากินหมดเลยว่าเอ็มเอ็มจะกินอะไรไหมครับกุ้งตัวใหญ่มากอะกินกูโดนซื้อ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 เท่าไหร่เป็นสองสามพันกูก็ซื้ออุ้ยหนักขนาดไหนกูก็เอา
เออเนี่ย
ซึ่งกูเป็นเพื่อนมึงมาตั้งแต่เรียนเนี่ยเพิ่งเพิ่งเคยเห็นอีเอื้ออยู่ในจุดนี้เหมือนกันนะที่
อ๋อที่สุดเข้าตู้เย็นใช่ไหม แล้วแบบ
เออ
จุดที่แบบว่า
รักมาก
อยู่ๆมาจริงจังอะไรขนาดนี้เคยถามเหมือนกันช่วงที่แบบมันแบบเหมือนนิ่งๆกันไปไม่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้มีละอัพโหลดรูปด้วยกันในวันสำคัญใดๆอ่ะก็ถามเหมือนกันว่าจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมอะไรความแบบภาษาเพื่อนคุยกันเนาะจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมมันก็บอกว่าต่อให้เอ็มจะเป็นยังไงก็แล้วแต่อะแค่ถ้าเอ็มไม่ได้บอกเลิกอ่ะก็ขออยู่แบบนี้แหละ
เออ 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 เหมือนกันงงเหมือนกัน เออ
เฮ้
เออ
เนี่ยหนูอยากเจอคน
จริง
เออ
แบบเนี้ยในชีวิต
ย
อีกก็ก็ยังบอ
อันนี้สุดท้าย
จริงๆหนูอยากเจอคนแบบนี้ในชีวิต
กว่าโชคดีนะถ้า อีเอื้อแบบขอแค่ไม่รู้คือเอ็มอยากจะไปมันไม่รู้หรอกว่าเอ็มมีไม่มีแต่ถ้าจะไปมีหรืออะไรอันนี้กูก็ไม่รู้แหละ
เออ แต่ถ้ามีบางทีมันได้ยินมาแล้วเราก็รู้สึกเสียใจไงอยู่ที่ว่าไม่ต้องได้ยินดีกว่า
แล้วแล้วตอนนี้พูดถึงแล้วพี่เอ็มเยอะแล้วพี่เอ็มขายขายแล้วตอนนั้น
อืม อย่า
เอ็มเอ็มเป็นคนน่ารักเอ็มเป็นคนปากชมพูนะครับทุกคนปากเอ็มเนี่ยสังเกตได้ปากเอ็มจะอวบอิ่มเหมือนก้นเด็กนะครับเอื้อมองก้นเอ็มเมื่อไหร่เอ็มเอื้อจะเห็นลิปนี้ขึ้นมาเสมอนะครับลิปวิทมีนะครับตัวนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับมีทั้งหมดห้าสีนี่ทุกคนมีสีอะไรบ้าง
คนเก่ง ตายแล้วสิแม่ อืม มีสองสีมีสองด้าน
ตอนนี้พี่บุญใช้สีอะไรบ้าง
คราวคราว
คราวค่ะ
เชอรี่เชอรี่
คราวคราวกับบีเบอรี่ใช่ไหมดิชชี่ดิชชึ
บีเบอรี่
อ่ะคือตอนนี้ดูพี่ฝุ่นได้เลยตอนนี้พี่ฝุ่นลงฝั่งพี่ฝุ่นลงฝั่ง matte ไปแล้ว
บิชชี่บิชชี่ ดี บีดีวี
ดิวี่
แล้วก็มาฝั่ง gloss
ดีวีแบบวาววาว
ใช่ มันก็จะเพิ่มความวาวและปากดู
เป็นคนละสีเปลี่ยนสีมันจะเพิ่มด้วย
ผู้หญิงอะเออจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะลิปเนี้ยมันสนุกมากพอมีทุก
เออ
ใช่
อย่างห้าสีเราสามารถสมมติว่าเราเราแบบโอ้โหฉันมีตังค์เดือนนี้ฉันซื้อไปเลยห้าสีเราสามารถสลับกันใช้ได้นะเอาตัวนี้ไป
อืม ไป match กับอันนี้ก็ได้
ถ้าสมมติว่าใครชอบ matte อย่างเดียวอยากทาแต่ matte ผสมกันได้เอาแค่ matte ผสมกันสุดท้ายใครชอบแบบ gloss อย่างเดียวเราสามารถเอา gloss หลายๆสีมาผสมกันได้วันนี้เอาผสมกับสีนี้อันนี้ผสมกับสีนี้อันนี้ผสมสีนี้มันสามารถเปลี่ยนไปได้หลายเฉดสีมาก
นี่ หนึ่งแท่งอ่ะได้ทั้งหมดสามสีแล้วถ้าซื้อห้าแท่งก็ได้ทั้งหมด
เออคุ้มมาก ใช่
สี่สิบสองสี
สิบโห อ่ะ
อ่ะ
<laughs> มีการคิดค้นแล้วค่ะว่าสี
เลิศเกิน
ว่า
นูดดี้สามารถกลบรอยแผลเป็นได้
อ่า
แสดงว่าเคยทำแล้ว
ใช่เอาไปลองแล้ว
รอยแดงรอย
อ่า
ใช่
แดง
เดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลองบ้าง
หมดหมด
หมด หมดรอล็อตต่อไปนะคะ
อ่านะครับเอาจริงๆแล้วจะบอกว่าผู้ชายก็สามารถใช้ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเอาก๊อตอย่างเดียวก็พอก็พอเอาเนี่ย
ใช่ธรรมชาติสี
เบาๆ
เออ
ธรรมชาติมากดู
อ่ะโอเค
อ่ะอ่ะ
ปากแบบว่า
โทษน
ไป
สุขภาพ
ะ
หายเสร็จแล้วนั่นแหละเอาจริง
ดีอะไรอย่างนี้
topic นี้เป็น topic ที่
คนหัวลุก
ตกใจเหมือนกันนะ
คนหัวลุกเหมือนกันเพราะเหมือนมองหน้าเอฟแล้วเอฟมาจากกูแน่ๆแหละคำพูดเนี้ย
เมื่อกี้คิดไม่ออกเมื่อกี้คิดไม่ออกให้
มองหน้าพี่ก็เลยคิดออก
ให้น้องช่วยคิดให้น้องช่วยคิด
ใครคิด
อ่ะน้อง
ไอ้ดังสุดท้ายว่าพูดถึงเรื่องความรักขอ taste ของแต่ละคนดีกว่ามดชอบ
สเปคสเปคเหรอสเป
ภายนอกเหรอ
เออสเปคอะ
ค
สเปคเหรอโอเคหนูมีสเปคภายนอกเหมือนหนูชอบคนสูง
เออ
สูงกว่าหนูคือแบบถ้าสูงมาคือแบบชอบ
มันสูงเท่าไหร่
โอ้โหกระสูงกับมึงอีกอะ
ร้อยเจ็ดสิบแปดร้อยเจ็ดสิบแปดค่ะ
อ่ะแปดสิบอ่ะร้อยแปดสิบผู้ชายร้อยแปดสิบแล้วกัน
แต่ถึงต้นได้ไหมผู้ชายหกห้าแต่ถึงต้นได้ไหม
มากกว่า
สูงตอนไหน
มาด่ากู
ร้อย
สูงจริง
เลยสัส
แปด
สูงจริงใช่ไหมสูงจริง
สูงอ่ะชอบคนสูงแต่ว่าก็เคยคบกับไม่เคยคบคนเตี้ยแต่ประมาณเสมอเสมอกันใช่ไหมแล้วก็ชอบคนทรงเท่อะหนูบอกไม่ถูกว่ามันเป็นแบบ
อ่า แบด
ขอแบบดาราไหม
แบดบอยนี่คือแบบว่าโอ้โหชอบมาก
ขอดาราที่ชอบหนึ่งคนได้ไหมแบบว่า
อ๋อชอบทรงแบดเหรอ
หนูชอบแบบว่าส่วนใหญ่ type ภายนอกดึงดูดสายตาหนูได้แต่พอคุยแล้วถ้าไม่ใช่หนูก็
อ๋อ
ไม่อันนี้เหมือนกันต้องคุยก่อนชอบ personality
รู้แล้วทำไมมดไม่มีแฟนอันนี้คือเหตุผลของมดโอเคปรบมือ
เออ เออ
ต่อไป
ก็
ชอบคนที่
หมา
ดูสะอาดอ่ะ
ฮะ
ใช่ แบบดูสะอาดคือเข้าใจคำว่าดูสะอาดในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าต้องใส่เสื้อผ้าใหม่นะแต่ว่าให้ดูแบบ
รู้อยู่อาบน้ำหน่อย
ใช่ดูแบบดูแบบอาบน้ำส่วนเรื่องส่วนเรื่องเพศอ่ะก็เรา
ไม่นี่ติด
เราเป็น แอลจี
อ๋อ
บี ที บี อยู่แล้วเรา
เออ ไอ จีที วี โอเค
คือเราได้หมด
ทีวี ทีวี
ไอ จี ทีวี
คือเราได้หมดไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นผู้ชายหรือต้องเป็นผู้หญิงหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่า
ก็พอสุดท้ายแล้วว่าพอเข้ามาคุยกันอะถ้ามันสบายใจก็โอเค
อืมใช่
อ่า
โชคดีมากที่สิ่งสิ่งที่ได้
หล่อเท่
เออ
สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้ในชีวิตจริงอะตรงกันชอบ
ตรงกัน
เลิศ
คนรักกีฬารักครอบครัวชอบชอบคนที่รักกีฬาแล้วครอบครัว
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะชอบไหมล่ะคนที่ได้มา
เออก็ได้ <laughs> สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้อะมันตรงกันแต่ว่าเราเลือกที่ตอนที่เลือกคู่ชีวิตเราไม่เอาทัศนคติเอ้ยเราไม่เลือกที่เรารักจ๋านะจะไม่เลือกคนที่เรารู้สึกว่าเราจะรักเขามากๆเพราะซึ่งผู้ชายมากไม่เอาเลยเราเรามองแค่รัก
ตรงเป๊ะ
เป็นที่ตั้งเฉยๆเรายินดีที่อยู่ข้างๆเขาแบบโดยที่ไม่รังเกียจ
เออ แน่ใจ
แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือเขาปฏิบัติตนกับเหมือนแบบอันนี้เลยอะแบบลิเกมากเลยเออเขาปฏิบัติตนกับแม่เขายังไงเขามีความกตัญญูไหมเขาเป็นคนดีไหม
เจ้าหญิงเลยอ่ะ อีฝุ่นไม่ต้องอาบน้ำเองเลยอ่ะ
เขาเขาดูแลเราได้
คือนั่งวีลแชร์ไปอาบน้ำได้เลยอ่ะเข้าใจปะ
ขอน้ำได้น้ำไหมหิวน้ำเปิดได้ไหมเอออะไรอย่างเงี้ยเรามองบริบท
เออ เฮ้ย แล้วทุกคนดูสภาพเนี้ยอีฝุ่นได้เป็นเหมือนดั่งเจ้าหญิงจริงๆอ่ะ
มันเหมาะกับเราไงเรารู้สึกว่าเราอะต้องเหมาะ
เหมาะเหมาะ
ติดเตียงอ่ะ
คนอย่างเงี้ย
เหมาะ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 
เข้าใจปะอีฝุ่นคือนิยามของคำว่าเจ้าหญิงติดเตียงมันเป็นแบบนั้นจริงๆไม่ต้องทำอะไรเอง
นะ มาก
โชคดีไง
เลย
ก็เลยเรื่องมาก็เลยก็เลยได้
อ่า
สเปคก็คือก็นั่นแหละที่มีอยู่แหละ
เออ
เพื่อ
โชคดีจังเลยอ่ะ
ก็เอ็ม
อืม
ก็เอ็ม
ค่ะ
สเปคก็คือเอ็มเลย
เพราะว่าพ่อรักเพราะพ่อรักแม่
อ่ะถ้าสเปคก็คือถ้าสเปคจริงๆก็คือตัวเล็กขาวสาวๆน่ารักน่ารักตูดงอนๆผิวสวยๆอะไรเงี้ย
เออ ไอ้ลูกพีชเหรอไอ้ลูกพีช
สาวๆไอ้พวกไอ้ลูกพีชอะไรเงี้ยชอบมาก
และนี่คือรายการจีบหนูหน่อยอ่ะ
อ่าอ่านะครับวันนี้ก็
จบจบจบรายการ
จบเพียงเท่านี้ละกันเพราะว่า keyword วันนี้รู้สึกท้อแท้แล้วก็เป็นสิ่งที่พูดยากจริงๆนะครับในชีวิตของเราเพราะว่า
เดี๋ยวรอเทปหน้ารอเทปหน้าว่าจะเป็นคำอะไรเทปนี้ก็จบไปเท่านี้เนาะขอบคุณน้องสปายเหมือนเดิมขอบคุณน้องมดเหมือนเดิมค่ะ
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากน้องสปาย น้องมดนะครับขอให้ทุกคนมีความรักดีๆนะครับวันนี้บ๊ายบายจ้า
ขอบคุณค่ะ สาธุ
บ๊ายบาย
จริงเหรอกูไม่เห็นด้วยนะ
กูก็ตอบแบบนั้นแหละ
เออ เอาจริงมึงก็ไง
คอนเท
ไม่มีตอบจริง
ร้อนตัวเลยนะร้อนตัว
นต์คอนเท
ตอบ
ตั้งแต่
จริงๆ
นต์
แรก
จริง
มึงก็มีคนอื่นกูบอกเลย
เคยมี